เฮ็ดกับข้าวพี่น้องนะครับ ขายของนะครับเพิ่งมาถึงห้องพี่น้อง มื้อนี้ได้คั่วกบเด้อพี่น้องนะครับ คั่วกบแซ่บๆพี่น้อง เฮ็ดโดยอันเซฟไผ่นะครับ บรรยากาศยามมื้อค่ำมื้อคืนแหละพี่น้องนะครับกราบขอโทษขออภัยข้างห้องเด้อพี่น้องนะครับ
เสียงดังโป๊กโป๊ก
เออชีวิตค้าขายพี่น้องนะครับ ตื่นปลุกลุกเช้านะครับบ่สุขสบายคืออัน เฮ็ดงานโรงงานนะพี่น้องนะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับ นะครับ กินกลางดินกินกลางทรายนะครับ โอ้โหพี่น้องนะครับคั่วกบแซ่บๆพี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ การเฮ็ดกับข้าวกับปลานะครับ ตามติดนะครับ ชีวิตพ่อค้าขายเกิบกับขายคุถังกะละมังนะครับ พี่น้อง บรรยากาศไปนำกันพี่น้อง นะครับโสดเด้อพี่น้องนะครับ ยังรับสมัครเด้อนะครับ ในห้างนางหมายขอเบอร์ใหญ่ๆยาวๆเด้อนะครับ อันพ่อค้าร้านสิบบาทแล้วเน้นมานะครับ ขอบล็อกใหญ่ๆนะครับยาวๆนะครับ โสดพี่น้องนะครับ ก็คั่วหัวปลานะครับ
เฮ็ดเด้อ โสดจะเป็นอย่างที่โสดอยู่แล้ว โสดสุดโสด
คั่วกบพี่น้องคั่วกบ น้อง จะแซ่บบ่พี่น้องนะครับ สูตรใดนะครับ สูตร นะครับ
ผมบ่ตายตัว
มื้อนี้นอนนอนกับอ่าหมู่ฮักนะครับ นอนกับเสี่ยวนะครับบ่ได้กลับพี่น้องบ่ได้เดินทางไป บ้านพักนะครับ มานอนว่าสิออกเช้าเลยพี่น้องนะครับ ช่วงนี้เร่งหาเงินพี่น้องนะครับ ติดผู้หญิงพี่น้อง ครับก็เลยต้องหาเงินไว้หลายๆพี่น้องนะครับก็ค่าสิบบาทก็ติดกระเทยพี่น้อง ก็เลยวุ่นวายกันนะครับ ตอนนี้ ต่างคนก็ต่างติดพี่น้องนะครับ ติดหนี้เขา
เดี๋ยวคนที่
คั่วกบพี่น้องคั่วกบแซ่บๆพี่น้องนะครับ ล้างผักกับพี่น้องนะครับ ทีมงานนั่นบ่มีไผดื่มแอลกอฮอล์เด้อพี่น้องนะครับ ขอออกตนออกโตเด้อพี่น้องนะครับ บ่กินพี่น้องบ่กินหน่อยพี่น้อง
เหตุการณ์
คั่วกบพี่น้องเบิ่งตีนกบเด้อพี่น้องนะครับ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
กบใหญ่ซื้อมาจากบาทจ้ะ ก็เอานำจากบาท ร้อยเท่าใด
ต้องปิดไฟของ
กดผิด
ไฟมึงหรือไฟกู
ไป ครับพี่น้องใส่อย่างในจาเครื่องปรุง ปรุงเลยปรุงเลย
โอ้ ยกูลืมปลาแดดเดียวกูเน่าเลย
เอาบ่เน่าดอก
อืมเน่าเลยได้กินเลย ฮะ ฮะ
ไม่ใช่น้ำตับหรอก
โอ้ยผม
อ๋อเดี๋ยวเอาไปให้หมากิน
ซีฝาก ฝากมา
กินหลายแหละเนาะ
โอ้ยพี่น้องนะครับเสื่องยานเซี่ยวกินพี่น้องมื้อเช้า
เสียดายเนาะ
เรื่องไม่กินเน่า
เออเสื่องไปจนเน่าพี่น้อง
โอ
เอฟ้ซี
ยเสียดาย
มาฝาก เอฟซี
อ่า
นะครับ อันเจ้จุ๋มนะครับ
ที่จุ่มซีพีมาฝาก
เออเจ้เรานะครับขอบบุญขอบคุณเด้อน้ำใจเจ้จุ๋มคนสวยนะครับ
ผมได้กินท่านพี่น้องแล้วเน่าครับ
เอาไว้เอาไว้ให้ถังทองจ้ะเดี๋ยวกูไปให้ถังทองต้มใส่เขา
เออเนาะ
อืม
ตอนเขากอดมันกินจริงน่ะ
อืม นะครับ คั่วกบพี่น้องนะครับเพื่อที่ได้กินพี่น้องเอ้ยนะครับ
โอ้เสียดายปลาโอ้ย อันนี้แหละผมมีตู้เย็นเนี่ยแต่
อืม
ไม่ยากไม่ยกเด้อมีน้ำใจกันตู้เย็นห้างมาให้เนี่ย
ครับผม ตู้เย็นห้างก็เอาบ่เพื่อนเอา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 หมดแต่พี่น้องตอนนี้มันบ่มีนะครับ ใส่อันผงนัวพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายนะครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อพี่น้อง ฝึกมันลงไปจ้าใส่สักกิโลนี่ ตามด้วยนะครับไม่หยังโอ้วันของปรุงรส
รสดีรสดี
นะครับของปรุงรส
เป็นก้อนมากเลย
ก้อนกระทุบเอาแล้วง่วนหินเขาก็กิน นะครับโสดเป็นคั่วไส้โสดพี่น้องนะครับ เบิ่งกบเข้าพี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้องใส่ลงไปนะครับ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยพี่น้องนะครับ
ขาดไว้แต่ตัวนี้เรานะ
บักโตท็อปนะครับ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดกนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ น้ำปลาแดกกันยายนุ่งนะครับ
อ่า
อืม
ได้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายก็เข้มนะครับ
ต้องอ่อนกบมีตัวใหญ่เนาะ
อืม พบใหญ่ โอ้ก็พวกหัวปลาพี่น้องไส้โสดนะครับโอ้ยพี่น้องสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่นี่แหละเนาะ
หัวกบนะครับ หัวกบซีพี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี หรือเสียเงินนี่เสียเงินเนาะที่แรก เอฟ ซี ว่าสิเอาฝากนั่นแหละครับพี่น้องเกรงใจแล้ว
ไม่ยากไม่ยกคนรถ คนรถให้ยก
อ่าเพิ่นลดให้อยู่นะครับพอเบิ่งอันติดตามอันข่อยเบิ่งคลิปเจ้าอยู่อันเจ้าเต้นอยู่กลางทางข่อยย้านรถเหยียบเจ้านะครับแล้วก็บอก <laughs> เอฟ ซี แล้วก็ฝากความห่วงใยมานะครับ แล้วบอกโอ้เฮ็ดคือผีบ้าคักแท้นะครับตัวจริงก็คือผู้จบผู้งามอยู่นะครับ ที่เฮ็ดเป็นผีบ้าผีงัวอันเต้นเอา อันแม่นยัดใส่หำอันของจริงหรือของปลอมนะลูกนะครับเพิ่นเราก็ถามอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็ได้ คั่วกบพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องการหุงหาอาหารพี่น้องนะครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนี่แหละพี่น้องนะครับ การกินอยู่นะครับ ชีวิตพ่อค้านะครับบ่ได้สวยได้ดูเด้อนะครับ ผู้ใดที่มาเป็นลูกเป็นเมียนะครับก็คิดต่อไตร่ตรองดูให้ดีเด้อครับ สภาพนะครับ ตรงนู้นพี่น้องเน่าแล้วเน่าอีกพี่น้องนะครับ นะครับ เราใส่หยังอีกอยู่บ่นะ รอมันสุกบ่หรือจั่งใด
ไปนั่งสูง
เจอน้ำมาใส่มันจะไปนั่งหน้าบ้าน เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องโอ้ยพี่น้องกบพี่น้องกบ กบตัวใหญ่ๆนะครับ คั่วกบพี่น้อง นะครับก็เบิ่ง เอ่อบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งตอนเฮ็ดแล้วกับตอนกินนะครับนนท์ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องนะครับ